สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ หญิงแก้วจะพามา ปลูกนี่นะคะ ดอกไม้ ดอก daffodil นะคะ มันก็จะมีหลายพันธุ์นะคะ มีนี่สีขาวเป็นสีเหลืองๆกลางๆ แล้วก็นี่ก็เหลืองเป็นซ้อนๆนะคะ อันนี้ก็ สีขาวออกส้มๆตรงกลางค่ะ แล้วก็อันนี้ก็สีเหลือง แล้วก็มีแดงๆอยู่ตรงกลางนะคะ ก็หญิงแก้วปลูกไปแล้วค่ะ3ถุงนะคะ อาทิตย์ที่แล้ว แต่อันนี้เห็นอากาศมันเริ่มเย็นแล้วนะคะ แล้วก็เลยจะมาลงอีก4ถุงค่ะ กะว่า สปริงปีหน้านี้ก็อยากจะให้มันขึ้นเป็นแถวไปเลยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วปลูกแถวนั้นแถวหน้าบ้านไปแล้วค่ะ อันนั้นก็จะเวลาเขาออกมามันก็จะเป็นพุ่ม สวยมากเลยค่ะ ก็เลยอยากจะ สปริงปีหน้าอยากจะให้มันมีเยอะกว่าเดิมค่ะ ให้มันดูเป็นรอบๆด้านนี้นะคะ ก็เลยจะมาลงเพิ่มนะคะ เพราะว่า เวลาออกมาแล้วเขาจะสวยมากเลยค่ะ พอมันจะมีช่วงของมันออกมานะคะ ถ้าปกติแล้วมันจะมี ถ้าเราไม่ปลูกไว้ที่บ้านเราไปเชยชมในสวนใน park ก็ได้ค่ะ บางที่ Bushy Park นี้พอเข้าไปข้างในในช่วงของมันนี่มันจะเป็นทุ่งเลยค่ะ รู้สึกว่าเคยทำคลิปไปแล้วหรือว่าไม่เคยทำก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าเคยไปถ่ายมาแล้วค่ะ น่าจะเป็นลง Facebook ค่ะ ไม่ได้ทำคลิปลง YouTube นะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงที่ปลูกอาทิตย์ที่แล้วมันก็ไม่ใช่สีนี้นะคะ แตกต่างสีอื่นค่ะ เดี๋ยวว่าถ้ามันขึ้นมานะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาโชว์นะคะ ว่ามันมีสีอะไรมั่งนะคะ เดี๋ยวก็ อันนี้ก็ อะไรนะ อันนี้จำไม่ได้ <laughs> จะบอกว่าซื้อมาเท่าไหร่ มันไม่มีราคาติดในนี้นะคะจำไม่ได้ค่ะ ซื้อมาจาก Lidl นะคะ Lidl ไม่น่าจะแพงนะ น่าจะ มันจำไม่ได้ ลืมดูราคาค่ะ เป็นคนที่ซื้อของแล้วก็ ไม่ค่อยชอบดูราคาเท่าไหร่ แล้วเราก็พอดูไปก็มันเห็นมันมีป้าย2อันนะคะ มันมีตัวหนึ่ง3ปอนด์กว่า แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็2ปอนด์กว่า เลยไม่แน่ใจว่าตัวไหน บังเอิญ ไม่ได้ดูละเอียดดูคร่าวๆ หรือว่าเขา ขายเป็นสีหรือเปล่าว่าสีนี้แพงขึ้นมาหน่อย สีนี้ถูกมาหน่อยก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ช่างมันเนาะราคาเนาะ เรามาปลูกกันเลยค่ะ ขุดหญ้าออกนะคะ เพราะว่า เราพื้นที่มันกว้างไม่พอค่ะ ก็เลยขุดหญ้า ออกไปหน่อยนึง อาจจะต้องตัดพุ่มไม้ ดันไปหน่อย อันนี้รู้สึกมันกว้างขึ้นมา มันเริ่มโต เร็วค่ะ ต้องคอยดูคอยตัดเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะลง สีนี้ก่อนค่ะ เราจะมีประมาณ10หัวนะคะ ถ้าจำไม่ผิดค่ะ เคยซื้อมาแล้ว ก็เลยจะรู้ว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น นี่ค่ะ หัวจะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย นะคะ แล้วก็ปลูกไป อันนี้มีกี่หัวเดี๋ยวนับก่อน อันนี้มีแค่9หัวเองค่ะ อาจจะเป็นประมาณว่ามีแง่งเล็กมาเขาก็เลยนับเป็น10หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกเลยค่ะ นะ เอา อันนี้ปลูกแล้วนะคะ เนี่ยมีหัวอยู่ตรงนี้ค่ะ เลยเดี๋ยวปลูกไว้สักประมาณ ใกล้ๆกันหน่อย เนาะ ไม่ต้องอะไรมากนะคะ ดอกนี้มัน daffodil นี้เขาขึ้นง่ายนะคะ ก็เอาแค่ให้ห่างมันนิดนึงค่ะ เพราะว่า เอาไว้เผื่อเขาขยายนะคะ เพราะว่าพอปีสองปีมา เขาก็หัวเขาก็จะขยายขึ้นมาค่ะ เราก็เลยไม่ต้องเอาใกล้กันมากนะคะ ก็เอาสี่หัว นะ เราเอาตรงนี้สี่หัวนะคะ ก็แค่นั้นพอ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะตายนะคะ ดอกนี้เขาขึ้นง่ายค่ะ เพราะว่า เขาขึ้น เขา อะไรอะ พอสปริงมานะคะ เขาก็ขึ้นมาค่ะ เพราะฉะนั้นดอกนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ
Yeah,
Just grow the daffodil.
Okay.
You want to come and help me? I just want it this spring. I want daffodil to go around because I'm already grow over there. This spring it must be nice.
At 2:30, I'm gonna go into town because I need to get her oyster.
Okay.
I need to go to the post office for her Oyster card. What time does she finish school?
Okay. She finished at 3:40. Or what do you want to do? You want to go and pick her up at 12, or you just go and you come back and I go and pick her up? Okay. Let me know. นั้นเราเอาอันนั้นเราเอาสีออกขาวๆส้มไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสีขาวส้มแล้วเดี๋ยวมันจะติดกัน เราก็เอาเป็น สีอะไรดี เอาเป็นสีนี้ดีกว่านะคะ ถัดมา ก็ เมื่อกี้ แฟนมา ถามทำอะไร แล้วก็ บอกมาปลูกดอกไม้ ดอก daffodil เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ไป ที่ town นะคะ ก็เลยถามเขาว่าเขาจะรับลูกมาเลยไหม หรือยังไง เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเขาจะไปรับลูกหรือว่า ให้เราไปรับ เพราะว่า วันนี้เขาทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ ก็เลย ต้องปลูก อันนี้ก็ประมาณ 4ก็ให้แค่8หัวค่ะ ตอนแรกนึกว่าได้10หัวเนาะ ไม่ได้10หัวนะคะ8หัวค่ะ มั่วแล้วค่ะหญิงแก้วมั่วค่ะ นะ เกิด ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้ ปลูก อะไรนะ ยังไม่เสร็จดีค่ะ ฝนตกค่ะ ฝนตกเลยรีบวิ่งเข้ามา ผมเปียกอยู่ค่ะ นะคะ ก็ เดี๋ยวก็ จะได้เวลาไปรับลูกแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราวันนี้เราไปรับลูกเสร็จเราก็ว่าจะไปซื้อไอ school uniform ต่อนะคะ เพราะว่า ลูกคนเล็กเขาจะย้ายโรงเรียนค่ะ ก็เลย นะคะ ก็เลย จะไปซื้ออาจจะไม่ได้มีเวลามากนะคะ แล้วก็ ยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ลากันไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ